เรามาดู กันต่อนะคะ เกี่ยวกับ รายการปรับปรุงแล้วก็การกลับรายการ ซึ่งรายการปรับปรุง เสร็จเรียบร้อยไปแล้วนะคะเราทำแบบฝึกหัดไปแล้วครูเฉลย ให้ดูแล้วแล้วเดี๋ยว ครูจะเอาแบบฝึกหัดที่พวกเราตรวจ กันไปแล้วเมื่อกี้ มา สอนการกลับรายการไปเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะได้ทำแบบฝึกหัดข้อสุดท้ายทบทวนอีกหนึ่งรอบนะคะ ดูนะการกลับรายการนะคะ วันนี้ มันไม่ยุ่งยากอะไรเลยเกี่ยวกับการกลับรายการนะคะ เดี๋ยวเราดู ทีละข้อเลยนะคะ ที่เราตรวจไปแล้วนะแบบฝึกปฏิบัติห้าขีดหนึ่ง อันนี้เมื่อกี้ข้อกอที่เราบันทึก เดบิตดอกเบี้ยจ่ายเครดิตดอกเบี้ยค้างจ่ายไว้ด้วยจำนวนเงิน สองร้อยหกสิบจุดสี่สอง เวลาเรากลับรายการ การกลับรายการเราก็จะต้องกลับทุกวันต้นงวดนะคะ ของงวดหน้านะคะ ก็คือเห็นไหมเนี่ย ของกอเขาลงวันที่ ของปี เอ็กซ์ หนึ่ง ไว้นะคะ ซึ่งเวลาสิ้นปีหรือว่าสิ้นงวดเห็นไหมเราจะมาบันทึกณวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม แต่พอเริ่มต้นปีของงวดถัดไปก็คือปี เอ็กซ์ สอง ต้นปีก็แน่นอนก็คือทุกวันที่หนึ่งมกราคมนะคะ เราจะต้องมีการกลับ รายการ ที่เราปรับปรุงไว้เมื่อสิ้นงวดที่แล้วนะคะ วิธีการกลับรายการเราแค่ เปลี่ยนจากเนี่ยกลับด้านกันแค่นั้นเอง เอาเดบิตมาอยู่เครดิต เครดิตกลับขึ้นไปอยู่ทางฝั่งเดบิตนะคะ เห็นไหม สามสิบเอ็ด ธันวา บันทึกเดบิตดอกเบี้ยจ่าย เครดิตดอกเบี้ยค้างจ่าย พอวันที่เราจะต้องกลับรายการนะวันต้นงวด เราก็มาบันทึก เดบิตดอกเบี้ยค้างจ่าย เครดิตดอกเบี้ยจ่ายไว้แทนนะคะ จำนวนเงินเดียวกันเลย สองร้อยหกสิบจุดสี่สอง ข้อขอก็เหมือนกัน ณวันที่ สามสิบเอ็ด ก็คือสิ้นงวดบัญชีของปี เอ็กซ์ หนึ่ง บันทึกเดบิตดอกเบี้ยจ่ายไว้ เครดิตดอกเบี้ยค้างจ่าย พอ ต้นงวดหน้า เราก็มากลับรายการ เปลี่ยนเป็นเดบิตดอกเบี้ยค้างจ่าย เครดิตดอกเบี้ยจ่าย จำนวนเงินตัวเดียวกันดึงมา สองร้อยสิบแปดจุดเจ็ดห้า นะคะ อันนี้ก็จะเป็นของคอก็ยังเป็นการกลับรายการของดอกเบี้ยจ่ายกับดอกเบี้ยค้างจ่ายทำเหมือนเดิม แต่เดี๋ยวเราไปดู การกลับรายการของ ดอกเบี้ย ค้างรับกับดอกเบี้ยรับบ้าง ก็กลับมาเหมือนเหมือนกันเลยนะคะ เปลี่ยนจากเครดิตมาอยู่ทางฝั่งเดบิต เอาเดบิตมาอยู่ทางฝั่งเครดิต ตัวเลขก็ยังเป็นตัวเดิม ก็เหมือนอันนี้สามสิบเอ็ดธันวาคมเดบิตดอกเบี้ยค้างรับไว้ แล้วก็เครดิตดอกเบี้ยรับ สี่ร้อยสามสิบสามจุดสามสาม กลับรายการณวันที่หนึ่งมกราคมของงวดหน้าก็เป็นเดบิตดอกเบี้ยรับเครดิตดอกเบี้ยค้างรับ สี่ร้อยสามสิบสามจุดสามสาม แค่นี้ทำเหมือนกันหมดเลยนะคะ เห็นไหมวิธีการกลับรายการกับรายการปรับปรุง เดี๋ยว พวกเราเข้าไปทำแบบฝึกปฏิบัติข้อสุดท้ายนะคะ ข้อที่สามของร้านร่วมฤดีนะคะ นี่ อันนี้ร้านร่วมฤดีเขาให้รายการเรามาของเดือนพฤศจิกายนกับเดือนธันวาคมนะคะ พฤศจิกายนวันที่สิบแปดเขาบอกว่ากู้เงินจากธนาคารโดยออกตั๋วสัญญาใช้เงินชนิดไม่มีดอกเบี้ยจำนวน สี่หมื่นห้าพัน บาทกำหนด หกสิบ วันธนาคารหักส่วนลดในอัตรา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ตอนนี้ออกตั๋วชนิดไม่มีดอกเบี้ยแต่ว่าธนาคารมีการหักส่วนลด บันทึกยังไง เราก็บันทึก ปรับปรุงณวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคม ยังไงแล้วก็วันที่สิบแปดเราจะจำได้ใช่ไหมวิธีการ กู้เงินจากธนาคารโดยออกตั๋วสัญญาใช้เงินแบบไม่มีดอกเบี้ยนะคะกลับไปย้อนดูชีตในบท ก่อนหน้านี้นะคะเพราะว่านี้เป็นการบันทึกรายการปกติก่อนก่อนที่จะมีรายการปรับปรุงณวันที่สามสิบเอ็ดถูกไหม วันที่สิบแปดเราต้องบันทึกการกู้เงินจากธนาคารก่อนโดยออกเป็นตั๋วสัญญาใช้เงินเดบิตอะไรเครดิตอะไรนะคะ เขาไม่มีดอกเบี้ยก็จริงแต่ว่าธนาคารหักส่วนลดแล้วเราก็ต้องบันทึกเข้า ดอกเบี้ย จ่ายเหมือนเดิมถูกไหม เรากลับไปดูนะบันทึกยังไง แล้วก็วันที่ยี่สิบสองเขารับรองตั๋วแลกเงินให้ร้านขวัญแก้วเพื่อชำระหนี้จำนวน สองหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท ตั๋วมีกำหนด สี่สิบห้า วัน อันนี้ก็บันทึกรายการ ปกติก่อนนะคะยังไม่ถึงรายการปรับปรุงนะเพราะว่าปรับปรุงเขาสั่งให้ปรับปรุงวันที่สามสิบเอ็ด นี้รับรองตั๋วแลกเงินให้ร้านขวัญแก้วเพื่อชำระหนี้ แสดงว่าเราเป็นคนออกตั๋วสัญญา ใช้เงินไปเพื่อชำระหนี้ใช่ไหม ข้อนี้เราบันทึกยังไงก็ย้อนกลับไปดูนะคะเรียนมาหมดแล้ว กลับไปดูคลิปก็ได้กลับไปดูชีตก็ได้ที่ใน พวกเรามีกันอยู่แล้ว วันที่ยี่สิบเก้ารับชำระหนี้จากร้านสีไทยเป็นตั๋วเงินจำนวน สามหมื่นสี่พัน อันนี้รับ ชำระหนี้เป็นตั๋วแน่นอนว่าเราได้เป็นตั๋วเงินรับมานะคะแทนลูกหนี้ กำหนด หกสิบวันอัตราดอกเบี้ย สิบห้า สิบหกเปอร์เซ็นต์ ต่อปีอ่ะบันทึกยังไงวันที่ยี่สิบเก้านะคะย้อนกลับไปดูนะ ทบทวนนะคะ นี่เป็นการบันทึกรายการปกตินะคะ ยังไม่ใช่รายการปรับปรุง สิบแปด ยี่สิบสอง ยี่สิบเก้า แล้วก็พอวันที่หนึ่งธันวาเขาขายสินค้าเป็นเงินเชื่อให้นายสมศักดิ์อันนี้ก็บันทึกปกติการขาย สินค้าเป็นเงินเชื่อเราบันทึกยังไงก็บันทึกได้เลยนะวันที่หนึ่งธันวาคมนะคะวันที่ห้ารับชำระหนี้จากนายสมศักดิ์ก็นี่ขายให้นายสมศักดิ์วันที่หนึ่งวันที่ห้าเรารับ ชำระหนี้ มาเป็นตั๋วเงินนะคะ ก็บันทึกยังไงอันนี้เป็นการบันทึกรายการปกติ วันที่สามสิบเอ็ดสั่งให้ปรับปรุงบัญชีปรับปรุงตัวไหนบ้าง เราต้องปรับปรุงทุกตัวที่เราบันทึกเป็นตั๋วเงินไว้แต่ว่าเราจะบันทึกเป็น เราจะปรับปรุงเป็นดอกเบี้ยจ่ายหรือว่าดอกเบี้ย รับนะคะก็ดูว่าณวันนั้นเราออกเป็นตั๋วอะไรไปเช่นวันที่สิบแปดออกตั๋วสัญญาใช้เงิน เป็นการกู้เงินจากธนาคารอันนี้แน่นอนเรา ออกเป็นตั๋วสัญตั๋วเงินจ่ายนะคะเพราะมันก็จะมีดอกเบี้ยจ่ายอยู่แล้ววันที่สิบแปดเพราะฉะนั้น ถ้าวันที่สามสิบเอ็ดต้องปรับปรุงตั๋วเงินจ่ายในข้อสิบแปด หนึ่งตัว พอวันที่ยี่สิบสองก็จะเป็น ของตั๋วเงินจ่ายอีกหนึ่งรอบอีกหนึ่งอีกหนึ่งรายการนะคะก็ปรับปรุง คล้ายๆกันกับวันที่สิบแปด ตัวเลขก็ลองคำนวณเอาเองนะคะเดี๋ยวค่อยเฉลยกันอีก วันที่ยี่สิบเก้าปรับปรุงเป็น ดอกเบี้ยรับกับดอกเบี้ยค้างรับถูกไหมเพราะว่าเราได้รับเป็นตั๋วเงินรับมา พอวันที่ห้าก็จะปรับปรุงเป็นดอกเบี้ยรับแล้วก็เป็นดอกเบี้ยค้างรับเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้จะมี ต้องปรับปรุงณวันที่สามสิบเอ็ด สี่รายการก็คือปรับปรุงดอกเบี้ยจ่ายสองรายการแล้วก็ดอกเบี้ยรับสองรายการนะคะ แล้วพองวดถัดไปให้โอนกลับรายการที่เราปรับปรุงไว้สี่รายการณวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมตัวนี้ อ่ะเดี๋ยวลองทำดูนะคะครูคิดว่า คงจะทำได้กันแล้ว อธิบายไว้แล้วนะคะแต่ถ้ายังติดขัดอะไรอีกก็ถามในกลุ่มแล้วกันนะคะจะได้ตอบรวบทีเดียว สำหรับวันนี้ ก็แค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ